ฝ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์
คือคือ
ขออนุญาตแย้งเพื่อให้มี
ผมเข้าใจฮะแต่สิ่งที่เราห่วงก็คือเรื่องของมหาอำนาจ
แนวคิดการขุดคลองไทยเชื่อมระหว่างทะเลอ่าวไทยกับทะเลอันดามันได้มีมานานกว่า สามร้อย ปี ซึ่งเริ่มครั้งแรกในช่วงที่ประเทศไทยได้มีนโยบายในการเปิดประเทศเชื่อมกับชาติในภาคยุโรปในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยแนวความคิดดังกล่าวก็ยังมีการสืบทอดมาอีกหลายยุคหลายสมัยจนถึงปัจจุบันแต่แนวคิดการขุดคลองไทยก็ได้ถูกยกเลิกไปด้วยเหตุผลต่างๆนานา
เคยมีผู้แสดงความห่วงใยไว้ว่าถ้าสร้างคลองแล้วจะเท่ากับแบ่งราชอาณาจักรไทยออกเป็นสองส่วน
มิติที่ผมมองวันนี้เนี่ยคงไม่ได้มองเฉพาะเรื่องมั่นคงอย่างเดียว แต่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยมันต้องเดินไปด้วยกันทั้งหมดทั้งหมดนี้ต้องกลับมาศึกษา อย่างรอบคอบว่ามิติต่างๆเหล่านี้มหาอำนาจมีบทบาทกับเราหรือไม่
สมาคมคลองไทยเพื่อการศึกษาและพัฒนาเป็นสมาคมที่ได้ตั้งขึ้นเพื่อผลักดันให้มีการขุดคลองไทยซึ่งล่าสุดสมาคมคลองไทยได้เปิดเวทีเสวนาขึ้นณสมาคมชาวปักษ์ใต้เพื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องและกลุ่มนักการเมืองจากพรรคต่างๆที่ไปร่วมอย่างคึกคัก
ยุคที่การเมืองจะมีการเลือกตั้งผมคิดว่านโยบายการขุดคลองไทยนี่คงจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ก็เลยได้คิดกันว่าได้กราบเรียนเชิญทุกท่านที่เป็นตัวแทนพรรคมารับทราบ
หลายท่านคงสงสัยเหมือนกันว่าทำไม ผมจึงได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
ถ้าถ้าท่านเห็นด้วย ท่านมีแนวทางอย่างไรนะครับกับเรื่องคลองไทย ถ้าท่านไม่เห็นด้วย ควรจะทำอย่างไร
สิ่งไหนนะครับที่มันสามารถขับเคลื่อนนะครับเรื่องของระบบเศรษฐกิจของประเทศชาติได้เนี่ยเราก็จะทำและผมในฐานะที่ผมเองก็เป็นในส่วนของตัวแทนของพรรคผมก็จะไปคุยนะครับกับในส่วนของทางหัวหน้าพรรคนะครับว่าเรื่องนี้นะครับเราก็จะเอาเป็นประเด็นหลักในการขับเคลื่อนครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อคลองไทยเกิดขึ้นเนี่ยถ้ากับท่านเนี่ยท่านจุดประเด็นความหวังให้กับคนภาคใต้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยผมเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่ง ว่าตราบใดเนี่ยถ้าไม่มีอุตสาหกรรมเกิดขึ้นในภาคใต้เนี่ยมันก็อยู่กันอย่างนี้
ผมแนะนำกลยุทธ์ว่าสุดท้ายสำคัญที่สุด คลองไทยที่จะสำเร็จได้อยู่ตรงกลยุทธ์ตรงนี้นะครับ เมื่อคลองไทยขุดที่ภาคใต้ มันควรจะมีรัฐมนตรีที่เป็นคนใต้รับผิดชอบคลองไทยครับ
คลองไทยไม่ใช่คลองของคนไทยแต่คลองไทยเป็นคลองของคนทั้งโลกฉะนั้นกองทุนมหาศาลทั่วโลกจะมาเข้าสู่ระบบของการเงินระหว่างประเทศเราสามารถตั้งกองทุนคลองไทย กองทุนคลองไทยนี่แหละครับจะมีหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจทั่วโลก
ขึ้นชื่อว่าคลองไทยก็จริง แต่มันเป็นคลองของภูมิภาค มันเป็นคลอง ของโลก ผลประโยชน์ของหลายสิบประเทศเกี่ยวกับคลองนี้ รัฐบาลรัฐวิสาหกิจและเอกชนในหลายประเทศครับผมว่าแย่งกันมาลงทุน
ถ้าเราไม่มีคลองไทยจะเป็นแดนศรีวิไลได้อย่างไร ที่จะต่อสู้กับอาเซียนหรือต่างประเทศและในโลกนี้ได้ ผมเห็นว่าคลองไทยนั้นเป็นโครงการที่เลิศที่สุดในเวลานี้
แต่ในยุค อนาคตของเราเนี่ยอนาคตของพลังชาติไทยเราจะทำให้ได้เรารับปากกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าพรรคพลังชาติไทยเราจะขุดคลองไทยนะฮะนโยบายของเราก็เป็นนโยบายหลักที่เราได้จดทะเบียนกับกกตไว้แล้ว
ทางสมาคมปักษ์ใต้และสมาคมคลองไทยคิดถูกแล้วครับ ท่านมาถูกทางแล้วในการศึกษาอย่างรอบด้านถึงผลกระทบถึงความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐกิจถึงทางด้านสมุทรศาสตร์ภูมิศาสตร์เพื่อให้เราทำสิ่งนั้นออกไปในอนาคตและจะไม่กระทบกับความเป็นอยู่ของลูกหลานเรา
ถ้ามีคลองไทยเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจใหม่ที่บริหารโดยภาคเอกชนเนี่ยผมว่ามูลค่าในพื้นที่ตลาดพิเศษตรงนั้นเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าปีละห้าล้านล้านบาท จะมีคนทำงานทุกอาชีพหลั่งไหลจากทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่นับแสนราย
อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ กับประเทศ พรรคชาติพัฒนา no problem ครับไม่มีปัญหา นะฮะเรายินดีให้ความร่วมมือ ผมก็ขอยืมคำที่ที่ติดปากท่านชาติชายมาเสมอนะฮะ
เราเห็นว่าโครงการคลองไทย เป็นโครงการใหญ่ ที่จะพลิกผันเศรษฐกิจ ของประเทศเรา และพลิกผันสถานะของประเทศไทย ให้เป็นประเทศที่เป็นผู้นำ แห่งภูมิภาค เอเชีย
มันติดปัญหา สองสี่แปดแปด ที่ประเทศไทยเนี่ยไปเซ็นสนธิสัญญากับอังกฤษนะฮะ เซ็นสนธิสัญญาอังกฤษสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะว่าถ้าจะสร้างคลองไทยหรือคลองคลองคอคอดกระเนี่ยจะต้องได้รับการยินยอมจากรัฐบาลอังกฤษก่อนนะฮะและผมไม่ทราบว่าสนธิสัญญาฉบับนี้ ยกเลิกไปแล้วหรือยัง
เราเห็นแล้วนี่ว่าจะมีการเลือกตั้งรัฐบาลที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ย มันก็คงจะมีไม่กี่รูปแบบหรอกคิดว่าพรรคไหนชัดที่สุดครับเรื่องนี้
หลังเลือกตั้งแล้วนั่นแหละเราคงจะทราบกันว่านักการเมืองที่ให้การสนับสนุนการขุดคลองไทยจะเป็นไปตามที่ได้พูดจริงหรือไม่หรือเป็นแต่เพียงการหาเสียงจากพี่น้องชาวใต้เท่านั้น จตุรพรสุขอินถ่ายภาพสวง รติกรธนประยูรรายงาน
เรื่องนี้มันถกกันมานานพอสมควรเหตุผลความมั่นคงมีเหตุผลเศรษฐกิจก็มีคนที่ต้องการสร้างก็มีเหตุผลคนที่ ยังมีความสงสัยก็มี